ประเพณีแห่เทียนพรรษา เป็นงานบุญประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของอุบลราชธานีมาอย่างยาวนาน จังหวัดอุบลราชธานีและหลายภาคส่วนได้ร่วมกันส่งเสริมและสนับสนุนให้มีกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับการทำเทียนพรรษาตลอดทั้งเดือนก่อนจะถึงวันเข้าพรรษา อาทิ การเยือนชุมชนทำเทียนพรรษา การแสดงและการแห่เทียนพรรษา โดยมีการพัฒนาและสร้างสรรค์งานอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด ประวัติก่อนจะมาเป็นเทศกาลยิ่งใหญ่ในวันนี้ มีบันทึกว่าในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ สมัยที่พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ เป็นผู้สำเร็จราชการเมืองอุบลราชธานี เมื่อถึงวันเทศกาลเข้าพรรษา ชาวบ้านก็จะบริจาคเทียนนำไปถวายพระเพื่อจุดบูชาจำพรรษา โดยนำเทียนมาติดกับลำไม้ไผ่ที่เตรียมไว้ หากระดาษจังโกตัดเป็นลายฟันปลาติดปิดรอยต่อ เสร็จแล้วนำต้นเทียนไปมัดติดกับปี๊บ น้ำมันก๊าซ ฐานของต้นเทียน ใช้ไม้ตีเป็นแผ่นเรียบหรือทำสูงขึ้นเป็นชั้นๆ ติดกระดาษเสร็จแล้วก็แห่ไปถวายวัด พร้อมทั้งน้ำมัน เครื่องไทยทาน และผ้าอาบน้ำฝน
ชุมชนทำเทียนพรรษาวัดแจ้ง จังหวัดอุบลราชธานี แหล่งเรียนรู้การทำเทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์ เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่ให้การสนับสนุนประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานี จุดเด่นของเทียนพรรษาวัดแจ้ง คือลวดลายขนาดเล็กละเอียด และขี้ผึ้งที่มีสีเหลืองอ่อนจนเกือบขาวใส อันเกิดจากภูมิปัญญาและฝีมือการนวดขี้ผึ้งก่อนการพิมพ์ลายของช่างทำเทียนพรรษา วัดแจ้ง จังหวัดอุบลราชธานี เป็นวัดที่สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า มีอุโบสถหรือสิมที่ได้รับการยกย่องว่ามีรูปทรงสวยงาม และมีงานจำหลักไม้ที่มีฝีมือท้องถิ่นอีสาน ราวบันไดปั้นเป็นรูปจระเข้หมอบ หน้าบันอุด ปีกนกและรวงผึ้ง สลักไม้เป็นลายดอกบัวและกอบัวอย่างสวยงาม รวมทั้งเคยได้รับเกียรติบัตรในงานนิทรรศการสถาปนิก จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เทียนพรรษาของวัดแจ้ง ได้เกิดจากความร่วมมือทั้งแรงกายและแรงใจจากชุมชนวัดแจ้งอย่างแท้จริง ที่ได้ช่วยกันสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษามาโดยตลอด โดยการนำของพระครูสุดจันทโสภณ หรือหลวงตาจัน เจ้าอาวาสวัดแจ้ง ที่ออกแบบลวดลายและลงมือแกะสลักลายลงบนหินสบู่เอง เพื่อใช้สำหรับพิมพ์ลายที่สวยงามอ่อนช้อย และความสามัคคีของช่างเทียนที่เป็นลูกหลานในชุมชนวัดแจ้ง รวมทั้งที่เป็นลูกศิษย์ของพระครู เอกลักษณ์หรือจุดเด่นของต้นเทียนวัดแจ้ง คือลวดลายขนาดเล็กละเอียด และขี้ผึ้งที่มีสีเหลืองอ่อนจนเกือบจะเป็นสีขาวใส ที่เกิดจากภูมิปัญญาและฝีมือการนวดขี้ผึ้งก่อนการพิมพ์ลาย แผ่นผึ้งที่พิมพ์ลายแล้วจะติดลงบนโครงสร้างที่ทาสีพื้นด้วยขี้ผึ้ง ซึ่งจะทำให้แผ่นผึ้งที่ติดลงไปแล้วมีสีที่กลมกลืนกันสวยงาม ถ้าหากติดบนโครงสร้างที่ไม่ได้ทาด้วยขี้ผึ้งมาก่อน จะทำให้ต้นเทียนมีสีไม่เนียนสวยนั่นเองค่ะ ลายไทยที่นำมาพิมพ์ขี้ผึ้งติดประดับต้นเทียน ประกอบด้วย ลายประจำยาม ลายกนกใบเทศ ลายพุ่มข้าวบิน ลายกนกสามตัว ลายดอกรัก ลายบัวรวม ลายกาบบัวปากปลิง กาบบัวดอกลอย ลายลูกประคำ ลายกระจังฟันปลา ลายกาบบัวคอเสา ลายบัวใบเทศ ลายบัวคว่ำบัวหงาย ลายเครือใบเทศ ลายเครือก้านขด ลายกนกแข้งสิง ลายกนกเปลว ลายหางไหล และลายเครือเถา